สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องนาโนลำเพลินโชว์ Official นะคะ
ลำเป็นโชว์ชอ
วันนี้มาหอจอดถึงแล้วนะคะ มาสายนิดหน่อยนะ วันนี้มาสายนิดหน่อยนะคะ พี่กบจัดหานพระแล้วแล้วเรียบร้อย พี่กบผู้จัดการ
แบ่งกันครับมื้อนี้ค่าแรงแบ่งกันด้วยนะครับ
แบ่งแบ่งผมด้วยไหม
เอาโอเคโอเค
แบ่งผมด้วยไหม
ดิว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 ครับดิว
ข่อยบ่ได้ค่านี่เด้
เว้าละเด้อ
ดิวดิวดิว
ข่อยบ่ได้ค่าแรงอันนี้เด้ข่อยได้แต่ค่าแรงตลก
อืมแล้วเว้าแล้วว่าเราจะแบ่ง
แม่นบ่ แสดงว่าข่อยต้องมีค่าแรงหน่อยเนาะ
เพราะว่าเราก็ไม่มีค่าแรงอยู่แล้วไง
อืม
เอา
น้องเอกมาจัดดอกไม้ให้ซุมื้อ
นี่สวยไหมครับ
แล้วสิเฮ็ดต้นไหนนั่นไว้เนาะ
พระเอก
ฮะ
พระเอกบ่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดต้นแบบรับบริจาค
แพงเงินบ่แค่ให้ข่อยแล้วพี่
แม่เฮ็ดแล้วมันต้องมันมานเด้
มันมาแรง
สวยได้มื้อนี้เนาะมื้อนี้จัดสวย
สวยเหรอ
วันนี้เราจะอธิษฐานว่า
ทุกคนน่ะสวย
ให้ได้งานวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเนาะ อยู่สกลนคร
ให้สุดหล่อดีกว่า สุดหล่อดีไซน์ครับ
วันนี้เราเล่นอยู่ที่สามพร้าวอหย่างกับปตทสามพร้าวยังปตทสามพร้าวอุดรธานีนะคะ เพื่อนพี่น้องชาวอุดรธานีนะคะอ่ามาหาพงเฮาได้นะคะ
เฉพาะวันที่ว่าง
มาง่ายค่ะเดินทางสะดวกเฮ้ย
ช่วงนี้เจอบ่อยๆมันจะ
เจอ เจอช่างแต่งหน้า
สวัสดีครับเจออีกแล้ว ไปทุกงานที่ว่าง
กับ เออ
ที่มีคนจ้าง
วันนี้มากับหมิวรัชดาพร
ใครจ้างก็ไปหมด
มากับหมิวรัชดาพร
ใช่ครับ
พี่ป๊อปช่างแต่งหน้านะคะ มาไกลจากอุดรธานี
มาใจจากมหาสารคาม
เออมาไกลจากมหาสารคาม
สู่อุดรธานี
จากสารคาม ไปอุดรธานีเรามายังเกาะ พี่ตามหา
คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็น
จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น
แต่บ่เห็นหน้าแฟน จากขอนแก่นไปอุดรธานี
จากขอนแก่นไปอุดรธานี
อันแต่ว่าเต้นเอื้อยอยู่ไสล่ะ
ที่เราบอกกล้วยจ้าย่างไปนี่ย่างไปนี่เราก็เลี้ยวซ้าย
นั่นวะ น่าจะหลังเวทีเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อยู่ข้างรถนี่จ้าย่างไปเราก็เลี้ยวซ้ายเห็นบัวกล้วยกับแมนเลยเตือนเธอ มาหอดจะจังม่วงนี่สัมผัสนะ
เอ้ยบอกพื้นมาหอนมาหอนแต่เช้าเช้าเช้าแบบว่าเที่ยงคืนพู้นน่ะ
สว่าเพิ่นจะไปกินแหนมเนียงเนาะสู
โดยตรงเลยล่ะ
ก็บ่ห่อมาฝากเอ๋น้ำแหน่
ว่าจะสิว่าจะถุงมาติ
<laughs> เอามันห่อได้นะฉันเคยไปกินเขากินไม่หมดเขาให้ห่อได้อยู่
ใช่ไหม
ใช่ คือสิว่าเบิร์ดดอกคือสิเบิร์ดดอกพอคนบักหลายหนึ่งไม่นี่เป็นประวัติศาสตร์ค่ะบอกกดมาหอดหนางานเร็วเร็ว <laughs> พระเอกกดมาหอดหนางานตั้งแต่บ่ายสองไอ้วันนี้ร่ำอยุ่ใส่กับวันนี้คือว่า
สามพร้าวอุดรครับ
วังเว้นว่าอย่างก่อ
อืม
วังเว้นว่าไปร่ำอยุ่ใส่วังเว้น
บางบางไหนวะ
วังปอมแปมถ่ายคลิปลงแหมตกลงร่ำอยุ่ใส่นั่นไหม
โอ้ล่างกรุงเทพ
<laughs> สามพาวกรุงเทพ
อุดรกรุงเทพ
วันนี้น้องผึ้งสุดารัตน์นะคะ บ้านฮัก วันนี้มีอะไรมาฝาก
แม่ขอบคุณแม่สมปองนะคะ
แม่สมปอง
มีน้ำแจกทีมน้องๆแดนเซอร์นะคะ
มีน้ำแจก ว่าฉันอยากกินเอ็มร้อยได้บ่
เลือกมาแบบคละหยิบเลยหยิบเลยขันบ่พ่อเดี๋ยวไปเอาใหม่
เนี่ยโนชอบกินเอ็มร้อยมากนะคะเนี่ยอุ๊ยขอบคุณ
หยิบเลยนะคะ
เมื่อกี้รักเว็บซีไปแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้เห็นเอ็มร้อยแล้วหูสั้นแล้ว
<laughs> ลืมชื่อ
หูสั้นอยากกินเอ็มร้อย
แม่สมปองค่ะ
จากแม่สมปอง
มาเลี้ยงเด็กน้อยมื้อนี้
มีน้ำแล้วก็มีข้าวความเด้
แล้วก็มีข้าวแต่ข้าวเลี้ยงเฉพาะทีมหมอลำหญิงทีมนางเอกเขาต้อง
ฉันอยู่ทีมใดนี่
เขาได้กินเขาได้กิน
เขาเขารอบอยู่
ก็เราเป็นนางเอก
เออ พอโปสเตอร์ฉันยื้อเฮี้ยงกันมิวชนทิชาติเนี่ยเออ
<laughs> ไลอยู่นับอยู่ค่ะดีค่ะ
อุ้ย ใครนี่ อุ้ยจ๊ะเอ๋
หยิบได้เลยค่ะ เอาได้เลย
หยิบเลยค่ะ
มีของที่รักสุขภาพด้วยนะคะ หยิบได้เลย
เวทีฉากวันนี้ เรียบร้อยแล้ว พอมาติดตั้งหนังตั้งมือก่อนนะ โอ้โห ให้เบิ่งสนามป๊าดมือมีอีกวงหนึ่งกลับมา สวัสดีค่ะ อาจารย์มอส อันนั้นเสียนนท์นะคะป๊าดเสียนนท์กลับมามื้อนี้ทีมงานมาให้กำลังใจล้นหลามนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยอีหล่ากลับมาข้อยมาพ้อยายพวงมานี่อีกแล้ว มื้อนี้ตื่นเต้นหลายค่ะสิได้ขึ้นเวทีกับน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งก็มานะคะ
แต่เราไปมาเต้นจังซี่ดอก บอกแล้วอย่าหักกันหลายว่าเป็นไดบอกแล้ว
เบื้องหลังเวทีนะคะนี่ ทีมงานกำลังทำมาคอมเมนต์ เตรียมพร้อมสำหรับงานมื้อแลงนะคะจ๊ะเอ๋ น้องสาว แปลว่าจะทำผมเป็นน้องมิวน้องมิวทำมาแล้ว
อ๋อทำมาแล้ว
ใช่ น้องมิวชลธิชาติดต่อหาฉันว่าแต่งหน้าเฮ็ดผมให้นำแหน่
ผู้ใดก่อ
เพราะน้าบ่มา มิวชลธิชา
ผู้ใดบ่มาก่อ
น้าเลาบ่มา ปกติน้าจะแต่งให้ตลอด
ใครนะนาง
น้องมิวชลธิชา
หมายถึงว่าใครนะนาง
หน้าไหม ชื่อชื่อแจ็คอะไหม
อ๋ออ๋อ
ช่างแต่งหน้า วันนี้ก็เลยได้แต่งมาแต่พู้นเลยแหม แต่งมาแต่ร้อยเอ็ดเลยเดะ เบื้องหลังวันนี้นะคะนี่ ปกตินาโนเป็นคนแต่งหานพระค่ะมื้อนี้ เจ้าได้ใส่แต่ดอกไม้เพราะว่า อันนี้พี่โกบว่าจัดไว้ถ่ายแล้วเรียบร้อยนะคะ กับน้องเอก นี่รถพระวงสองนะคะ จอยน้ำเพลินโชว์ ปกตินาโนจะมากับรถพระค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ ช่างแต่งหน้าเพิ่นมาแต่งหน้าให้น้องหมิว เพิ่นก็เลยไปรับมานำนะคะ เพราะอยู่บ้านเดียวกัน บรรยากาศหลังเวที อันนี้เต้นใหญ่
เธอได้ไป คุยกับอะไรเขาหรือเปล่า
พระเอกกด ขึ้นหน้าตะเวนคัก โอ้ย มื้อนี้แสดงว่า ฤกษ์งามยามดีคัก พระเอกกดแต่งหน้าตะเวน
พี่นาโนเรากินอะไรดี กินข้าวยัง
ยังเขาบอกว่าจะมีข้าวมาแจกอยู่ ถ้ากินข้าวฟรี นาโน่นางหันนาคานี่ จักสิแล่นไปให้เขาแต่งหน้าให้อยู่พู้นคือเก่า เต้นหมิว แม่น
แม่
ว้าย ว้าย
เจ้าไพ่เราไม่ได้เฮ็ดผิด
แล้วก็ให้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
ว้าย
แม่
ผู้ใดผู้ใดเอาโทรศัพท์ให้
ถ่ายคลิป
เนี่ยแม่อ้วนไงแม่อ้วนจากหนองคายนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะโทรหาเราเด้อ
แม่อ้วนหนองคายเว้ย
โทรหาเราเด้อเราบอกให้
ค่ะ
โทรหา
แสดงว่าแม่พรทิพย์
ก็ไม่รู้แกจดชื่อไว้ให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แก้ว
ใส่โทรศัพท์
แล้วก็ว่าอยู่ผู้บ่าวผู้ใดเขามาอันจับมือแล้วนะฮั่นบ่
อ่าแต่ทั้งโทรศัพท์แต่ทั้งเงินห้าเดี๋ยว
อ้าวคือมีหม้องอันนี้พร้อม
ซิมมาใส่เอา เราว่าเห็นอ่ะโทรศัพท์เธอบดีแล้วว่ะ
แม่นค่ะ มันถ่าย
อ๋อ
นั่นเองเออ
คลิปเรามานั่น ประมาณสามมือแม่
เจ๊
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาวฟ้าใสโดนเซอร์ไพรส์
อ่ะปังปังลูกปัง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 
เย้ นี่เปิดมาแล้ว
โอ้ กวนผู้อื่นผู้ไกลนอนมิดซีรี <laughs> นึกว่าใคร
สบายเนาะ
นี่เด้อช่องอัปมงคลจะมาหาทายกูเด้อ
ช่างคนมานะ
กดกดบอกมันหนีเด้อช่องอัปมงคลจะมาหาทายกู
คือนอนมีนอนมีแถวว่าเป็นผู้ใดเนาะ
หนีทองจังไรน่ะจะมาทายกู
<laughs> ให้ทายแล้วเนี่ยจ้า คือว่าได้เมียใส่เอาเมียมานำบ่
โอ้ยกระบอละ
เจ เป็นโสดเจ
เว้ย
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ กินข้าวไป